กรมอนามัยเผย กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสี่ยงโรคไตและความดัน ใครที่ชอบทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบบไหนรสไหนนะคะ กรุณาฟังข่าวตรงนี้เลย เพราะว่าการทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันละหนึ่งซอง แล้วเติมน้ำปลาเข้าไปอีกนะคะ อาจจะทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคได้โดยเป็นระยะยาวด้วย นั่นก็คือโรคไตและความดันโลหิตสูงค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ เพจ Facebook Anti-Fake News Center Thailand เปิดเผยว่าการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสี่ยงโรคไตวายและความดันโลหิตสูง โดยระบุว่าตามที่มีการแชร์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเสี่ยงโรคไตวายและความดันโลหิตสูง ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยหน่วยงานสำนักโภชนาการกรมอนามัยโดยพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นมีข้อมูลที่เป็นจริงค่ะ สำนักโภชนาการได้ให้ข้อมูลว่าการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันละหนึ่งห่อ รวมทั้งกินอาหารปรุงสำเร็จ และเติมน้ำปลาลงไปอีก จะทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมเกินกว่ามาตรฐานกำหนด คือไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัม ดังนั้นการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปวันละหนึ่งห่อทุกวัน รวมทั้งในมื้ออื่นเติมน้ำปลาลงไปอีกนะคะ อาจทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไป เมื่อสะสมไปนานๆ ก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงและไตวายได้ค่ะซึ่งส่วนประกอบของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนใหญ่ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ จะเป็นแป้งสาลีนะคะ รองลงมาเป็นไขมันและเครื่องปรุงร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ และอีกร้อยละ ห้าถึงหก เป็นเกลือและผงชูรส ซึ่งให้โซเดียมสูงมากๆค่ะ โดยสารอาหารที่มีในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีเพียงคาร์โบไฮเดรตและโซเดียมเท่านั้น หากคุณกินบะหมี่วันละหนึ่งห่อหรือว่าหนึ่งถ้วยต่อวัน ก็จะทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมในซองเครื่องปรุงเฉลี่ยแล้วแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แต่โซเดียมยังพบในแหล่งอาหารทั่วไปทั้งแหล่งอาหารจากธรรมชาติ และอาหารปรุงสำเร็จ ซึ่งมีมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่ชนิดอาหารค่ะสำหรับอาหารปรุงสำเร็จต่างๆ จะมีโซเดียมเฉลี่ย หกร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย มิลลิกรัมนะคะ การเติมเครื่องปรุงรสเค็มในอาหารปรุงสำเร็จ จะทำให้ได้รับโซเดียมเพิ่มขึ้นอีก อย่างเช่น กลุ่มของน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วหนึ่งช้อนชา ก็จะมีโซเดียมประมาณ ห้าร้อย มิลลิกรัมฉะนั้นในหนึ่งวันนะคะ เราไม่ควรที่จะเติมน้ำปลาในการปรุงอาหารเกินกว่าคนละ สี่ ช้อนชา และเพื่อไม่ให้ได้รับโซเดียมเกินมาตรฐาน ควรหลีกเลี่ยงการกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือว่าหากจำเป็นที่จะต้องกิน ให้ใส่เครื่องปรุงเพียงครึ่งซองเท่านั้น รวมไปถึงเติมผักอย่างน้อย สอง ทัพพี และเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เพื่อให้ได้คุณค่าทางโภชนาการที่เพิ่มขึ้นค่ะ